สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการเปิดเลนส์ส่องโลกกันเป็นประจำ เวลาดึกๆของคืนวันศุกร์อย่างนี้แหละครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมงานได้เสนอเรื่องราว ประตูการค้าที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 3 และ 4 เส้นทางเศรษฐกิจที่กำลังเป็นที่นิยมและสั้นที่สุดในการขนส่งสินค้าจากประเทศไทย ไปยังตลาดยักษ์ใหญ่ของโลก นั่นคือประเทศจีน โดยใช้ถนน R12 ที่พาดผ่าน 2 ประเทศ ลาว เวียดนาม ก่อนตรงเข้าจีนด้วยถนนหมายเลข1ในประเทศเวียดนามครับ และจุดหมายของทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกในคืนนี้ คือการเดินทางไปยังชายแดน เวียดนามจีน ในจังหวัดลานเซิน ด้วยถนนหมายเลข1เพื่อสำรวจเส้นทางการค้า วิถีชีวิต และโอกาสในการทำธุรกิจในประเทศเวียดนาม สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ 331,033 ตารางกิโลเมตร เรียงเป็นรูปตัว S ตามแนวฝั่งตะวันตกของทะเลจีนใต้ มีอาณาเขตทิศเหนือติดกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ติดกับอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้ และทิศตะวันตก ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และพระราชอาณาจักรกัมพูชา พื้นที่ประมาณ 3 ใน 4 ของเวียดนาม ประกอบด้วยภูเขาและป่าไม้ นอกจากนั้นเป็นไหล่เขาและหมู่เกาะต่างๆ อีกนับพันเกาะ เรียงรายตั้งแต่อ่าวตังเกีย ไปจนถึงอ่าวไทย และเวียดนามมีประชากรถึง 86,116,559 คนครับ
ท่านผู้ชมครับผมนั่งรถจาก ที่ท่าแขกนะฮะตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมครับของแขวงคำม่วนเนี่ยนะมาเรื่อยๆครับตามเส้นทางหมายเลข12ซึ่งเป็นเส้นทางที่ตรงเป็นไม้บรรทัดมาเลยนะครับเข้ามาทาง ชายแดนระหว่างลาวกับเวียดนามนะครับแล้วก็ขยับจากเวียดนามมาไม่เท่าไหร่นะผมก็ถึงเส้นทางหมายเลข1ครับแล้วในขณะนี้เนี่ยผมกำลังที่จะเดินทางไปชายแดนเวียดนามกับจีนครับโดยผ่านที่ฮานอยนะ แล้วในขณะนี้เนี่ยเราอยู่บนเส้นทางหมายเลข1ครับ 231 กิโลเมตรก็ถึงกรุงฮานอยแล้วจากนั้นเนี่ยเพียงแค่200กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะครับก็จะถึงชายแดนจีนกับเวียดนามนะ ซึ่งผมอยากจะเรียนนะครับว่าเส้นทางหมายเลข 12 นี่นะครับเป็นเส้นทางที่ใช้ขนส่งสินค้าจากไทยเข้าลาวมาเวียดนามแล้วไปจีนหรือจากจีนนะครับเข้าเวียดนามแล้วก็ไปยังลาวแล้วก็เข้าไทยเนี่ยนะฮะเป็นเส้นทางที่สะดวกที่สุดครับในปัจจุบันทุกวันนี้นะแล้วสั้นที่สุดด้วยครับ
การที่ถนนสาย R12 กำลังเป็นที่นิยม เพราะเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด คือสามารถเดินทางขนส่งสินค้าจากไทยไปประเทศจีน โดยเฉพาะสินค้าจากการเกษตรครับ ใช้ระยะเวลาในการขนส่งเพียง 3 วันเท่านั้น และสภาพถนนก็สามารถใช้การได้ดี ถึงแม้จะไม่ได้เยี่ยมมาก แต่ก็มีความลดเลี้ยวของภูเขาน้อยกว่าเส้นทางเดิม คือเส้นทางหมายเลข 9 จากจังหวัดมุกดาหารของไทย เชื่อมต่อแขวงสะหวันนะเขตของลาวเข้าสู่เวียดนาม ทางด่านลาวบาวที่เมืองกวางตรี และเส้นทาง R12 จะมีระยะทางสั้นกว่า R9 ประมาณ 200 กว่ากิโลเมตร คือหากนับการเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาจังหวัดนครพนม จะเป็นระยะทาง 740 กิโลเมตร และเข้าถนนหมายเลข 12 เริ่มจากเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ประเทศลาว ไปยังกรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม มีระยะทาง 643 กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งหมด 1,383 กิโลเมตร ในขณะที่เส้นทาง R9 เดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังจังหวัดมุกดาหาร ระยะทาง 680 กิโลเมตร และจากแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว ไปยังกรุงฮานอย เป็นระยะทาง 910 กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งหมดก็ 1,590 กิโลเมตร ซึ่งจะเห็นครับว่าการเดินทางขนส่งสินค้าจากประเทศไทย ซึ่งนับเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานคร ไปเวียดนามถึงด่านที่จังหวัดนครพนม จะใช้ระยะทางสั้นกว่าครับ และเส้นทางหมายเลข 1 เป็นเส้นทางหลักของประเทศเวียดนามที่มีความยาวที่สุดครับ ก็ยาวจากชายแดนจีนที่อยู่เหนือสุดในจังหวัดลานเซิน เชื่อมถึงเมืองฮานอย เข้าสู่เมืองดานัง และนครโฮจิมินห์ ไปสิ้นสุดที่จังหวัดมินไฮ รวมระยะทางทั้งสิ้น 2,289 กิโลเมตร